มีครูคณิตศาสตร์คนหนึ่งของผมนะครับ เขาเป็น ตอนนั้นเขาสอนเรื่องความแตกต่างของคน คือไม่ได้สอนเรื่องความแตกต่างของคน เราพูดถึงความแตกต่างของคน ซึ่งมันไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับคณิตศาสตร์เลย แต่ช่างมัน แล้วจากนั้นแกก็ยกตัวอย่าง เนื่องจากเป็นวิชาคณิตศาสตร์ แกก็ยกตัวอย่างให้ว่า เธอทุกคน จงพูด ห้าสิบ ในแบบที่ไม่เหมือนกัน ครูเริ่มต้นด้วย ห้าสิบ แล้วก็ให้เด็กนักเรียนคนต่อไป ชื่อเด็กหญิงสมพรเลยกัน ใช่ สมพรก็บอกว่า ห้าศูนย์ค่ะครู จากนั้นก็ส่งต่อไปให้เพื่อนคนต่อไป ครูก็เลือกเพื่อนคนต่อไป ชื่อไอ้ป๋องเลยกันคนนี้ ไอ้ป๋องก็บอกว่า ห้าบวกศูนย์ จากนั้นครูก็เลือกคนต่อไป ชื่อไอ้ ไอ้แป๋ง ใช่ ไอ้แป๋ง ไอ้แป๋งก็ตอบว่า ศูนย์ห้า จนมาถึงคนต่อไป ไอ้แป๋งตอบว่าอะไรไม่รู้ ลืม แต่กูบอกว่าอย่างนั้นนะช่างมันนะฮะ ไอ้แป๋งบอกว่าอะไรไม่รู้ช่างมัน แต่เมื่อมาถึงคนต่อไป คนนี้มันชื่อว่า ไอ้ป๊อปปี้ ใช่ ไม่มีอะไรที่ขำเพราะว่าเห็นมันเป็นชื่อสมมุติไง แล้วก็เห็นกล่องทิชชู่เป็นหมาก็เลยคิดถึงชื่อนี้ ไอ้ป๊อปปี้ ไอ้ป๊อปปี้ ก็บอกว่า ครูครับ วิธีอ่าน ห้าสิบ ให้แตกต่างที่สุดคือ ห้าเสียบ ขอบคุณครับครู